ก็ พี่ออดก็ ถึงจะชอบพูดว่าตัวเองหน้าตาดีถึงมันจะตรงข้ามกับความจริง ก็ไม่เป็นไรอาร์ตรับได้ พี่ออดก็ขอบคุณพี่ออดมากค่ะสำหรับทุกๆอย่าง พี่ออดเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย รักพี่ออดมาก ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ออด ผมก็อยากให้พี่อย่าลืมที่นี่นะครับพี่ ผมก็รู้จักกับพี่มาสามสี่ปีแล้ว ก็คิดถึงพี่นะครับ ก็ไม่อยากให้พี่ไปนะครับ อย่าเป็นเหมือนพี่แหม่มนะพี่ที่ไปแล้วก็ต้องหายเงียบไปนะครับ กลับมาเยี่ยมเราบ้าง ทุกเราพวกเราทุกคนคิดถึงพี่นะครับ
นัดนัดน้ำตาหมดแล้วน้ำตา
โอเคพี่เจอกันนะพี่ บ๊ายบาย
พี่ออดครับ ถ้าพี่ไปแล้วอนุชนก็คงจะเหงาเลยดิพี่ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะแต่ถ้าไปแล้วก็คิดถึงน้องๆที่นี่บ้างนะ ที่นี่จะอธิษฐานเผื่อพี่ ทุกครั้งที่คิดถึงพี่นะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ออดนะครับสำหรับการเป็นพี่เลี้ยงที่ดีให้กับตีแล้วก็สำหรับหลายคนแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่พี่ออดทำให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็เวลานี้ถึงแม้ว่าพี่ออดจะต้องกลับบ้านไปทำงานรับใช้ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่ออดแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกันแต่หัวใจเราไม่เคยห่างกันครับ เพราะว่าเราอยู่ในความรักของพระเจ้าและเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันครับ ขอพระเจ้าอวยพรมากๆครับ
คิดถึงอ่ะ จะไปแล้วอ่ะคิดถึง อร่อย
พอแล้ว
รู้จักนะคะพี่ออด ก็จำก็ประทับใจพี่ออดเอ่อเมื่อเวลาที่พี่ออดเทศนาก็จะมีพระคำที่เป็น จำนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่ออดด้วย วันข้างหน้าก็ขอพี่ขอพระเจ้าอวยพรพี่ออดที่จะเป็นพระพรกับคนอีกมากมายนะคะ
สวัสดีครับพี่ออดนี่ตีเอง ก็ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนานนะครับ แต่ก็ประทับใจมากครับพี่ออดพี่ออดเก่งมากจริงๆก็ขอให้พระเจ้าอวยพรครับ
พี่ออดคะ พี่ออดจะไปแล้วอย่าลืมคิดถึงหนูมากๆนะ อธิษฐานเผื่อหนูด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ออดมากสำหรับสิ่งที่พี่ออดทำให้หนูกับ ให้หนูหัวเราะได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่ออดนะคะ
ขอบคุณพี่อ๋อนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้มาแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าไม่มีพี่อ่อนเนี้ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้มาเข้าอนุชนก็ขอบคุณพระเจ้าที่แบบว่าพระเจ้านำพี่อ่อนมารับใช้ที่นี่เป็นพระพรกับอนุชนแล้วก็คริสตจักรปากเกร็ดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพี่ออดที่พี่ออดมาร่วมรับใช้ พระเจ้าที่คริสตจักรปากเกร็ดที่นี่ มารับใช้กับแนทแล้วก็กับน้องๆ มาเป็นพระพรอย่างมากมายที่คริสตจักรปากเกร็ด ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสผูกพันกันรู้จักกันเรียนรู้กันและกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้พี่ออดมาเป็นแบบอย่างแล้วก็มาเป็น ตัวอย่างให้กับแนทในการที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปในงานอนุชนแล้วก็รู้สึกเสียใจที่พี่ออดจะต้องจากพวกเราไป แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่ออดจะไปเป็นพระพรอีกมากมายในที่อื่นที่คนอื่นๆ ก็เรายังผูกพันกันเพราะว่าเรายังอธิษฐานเผื่อกันอยู่เสมอ แล้วก็เวลาเราคิดถึงกันเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกันได้ ก็คิดถึงพี่ออดแล้วก็ขอบคุณพี่ออดมากๆที่พี่ออดดูแลพวกเราเป็นอย่างดีขอบคุณพี่ออดค่ะ